ชักจะเกินไปแล้วนะ
ป๊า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 มันขยับมาทางนี้อีกโอ้โหเกินไปแล้วโอ้ยน้อง
มาเอออะไรล่ะ
ทำไมน้องขนาดนี้ลูกอุ้ยดูมันดูมัน
ความแสบของมัน
เอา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 ดูมันอุ้ยยังไม่ละความพยายามอีกน้องลูก มอนต้าครับลูกน้องเจ็บไหมลูก
ไม่สนไม่สน
น้องเจ็บไหมลูก
ไม่สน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 
น้อง
ไม่
มอนต้าครับลูก น้องเจ็บไหมครับ เอาพอแล้วลูกพอแล้วลูกนั่งได้แล้วลูกพอได้แล้วครับมอนต้าครับลูกนั่งลงได้แล้วครับลูก นั่งลงลูกนั่งลงพักก่อนครับพักก่อนลูก พักก่อนเร็ว น้องพักก่อนครับลูก ยืนนานแล้วครับลูกนั่งลงก่อน
ไม่สนนะด้วยดิลูกเนี่ย
มอนต้าครับ
ความแสบของมันมันสนที่ไหนนะ
มอนต้าลูก น้อง นั่งลงก่อนเร็วลูกคนเก่งเร็วเร็ว เออนั่งลงก่อนลูก เหนื่อยไหมครับลูกมามาแม่เอานั่งเร็ว มามาแม่เอานั่งเร็ว มาเร็ว ไม่เอาแล้วลูกไม่เล่นไม่เล่นทำงี้ไม่ได้ลูก มาเร็วมาหาแม่เร็ว เร็วมาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็วครับมาหาแม่ครับมาหาแม่เดินมาหาแม่เร็วคนเก่งนั่งลงก่อนลูกนั่งก่อนพักก่อนลูกพักก่อนพักเร็วพักก่อนน้องพักก่อนโอ้โหน้องเก่งครับ